ดวงชีวัน ยอดรักรักฉันเพียงใด รักเธอเท่าฟ้า เวหากว้างไกล โสดจงเอ็นดูรักมัน ขอเป็นคู่กัน จนตาย
กล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรง จะเหนื่อยง่าย แล้วก็ระบบหายใจมันก็จะไม่ค่อยดี ก็เลยส่งส่งโรงพยาบาล ที่โรงพยาบาลรามาก็ช็อกพอดี คุณหมอก็เลยต้องให้เครื่องช่วยหายใจ เต็มอ่วมชาคริตยืนตะลึงในความสวยและความเก่งของม่านไหม เธอเป็นรักแรกพบของผม เธอสวยห้าวใจเด็ด ผู้หญิงแบบนี้ต้องเป็นคนเลี้ยงตัวได้ ไม่พึ่งพาเงินใคร แต่เขาอาจเป็นทอมอย่างสีก็ได้นะฮะ หยุดสมศรี คุณหยุดพูดเลย หยุดทำลายความฝันของผมเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นผมย้ายคุณไปเป็น เมสเซนเจอร์แน่ สมศรีหุบปากทันที จำสมศรีได้ใช่ไหม ที่เป็นที่เป็นนั่นน่ะ
ช่วงเวลาเช่นนี้เกิดขึ้นได้กับทุกคน ถ้าเป็นคุณ คุณจะทำอย่างไร
คุณหมอที่ที่นั่นแหละที่วอร์ดนั่นแหละ ให้มาดูแล เพราะว่ามาดูแลที่บ้านจะดีกว่า อ้าปากกว้างๆสิ ให้อาหารทานทานข้าวนะแม่นะ เพราะว่าอาจจะอาหารข้างในมันแต่มีอยู่นิดเดียวตอนนี้มียี่สิบ สิบ ยี่สิบก็เลยให้ ตอนแรกก็นึกว่านึกว่ามันง่ายไง ก็เลยก็ลองทำดู อาทิตย์สองอาทิตย์ไม่ไหว ไม่ได้พักผ่อนเนี่ย แต่คุณป้านี่จะหงุดหงิดที่แรกอะ จะหงุดหงิดมากเลย เรียกใครพูดกับใครก็สื่อสารก็ไม่ได้ไง ร้องไห้บอกว่าทำไมก็ถึงเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เขาร้องไห้ลงก็เออน้ำตาซึมๆแต่เราต้องเข้มแข็งไว้ฝ่ายหนึ่งเลย เราทิ้งผู้หญิงคนนี้ไม่ได้นะอย่างเงี้ย ไม่มีคำว่าเออ ไปอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
ท่ามกลางความรู้สึกหลากหลาย ทั้งท้อแท้ สับสน ฮึดสู้ จะดีเพียงใด หากอย่างน้อยก็มีคนที่เข้าใจ และพร้อมช่วยเหลือให้คำแนะนำ เป็นกำลังใจให้ก้าวต่อไปด้วยความหวัง
เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณลุง
ครับ
โอ้วันนี้แต่งต่อแต่งตัวหล่อเลย
วันนี้แต่งหล่อเลย แต่งหล่อสองวัน
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ทางโรงพยาบาลเขามีโครงการอันเนี้ย พยาบาลเยี่ยมบ้าน ทุกเดือนเขาจะไปเยี่ยมบอกว่า ก็ช่วยดูแนะนำมาถึงก็มาแนะนำให้คุณลุงต้องทำอย่างนี้นะวิธีทำยังไงกายภาพอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แนะนำ
อึ๊บอึ๊
เอาสู้กัน
บโอเค ค่ะอีกข้างหนึ่งอึ๊บอึ๊
โอ้โห
บเยี่ยมค่ะงอขาแล้วเตะสิงอขานี
เอาสอง โอ้นี่เอางอขาแล้วเตะเตะเท้างอเข้าไป
่เยี่ยม เตะปับนั
ปั๊มเดี๋ยวระวังเข่าห่ลุดนะ
น อีกค่ะข้างนี้โอ้
โอ้
เยี่ยมกระดกปลายเท้าสิคะ
ก็เกือบเกือบสามปีแล้ว ตอนนี้เนี่ยที่วอร์ดส่งตัวส่งมานะคะ ให้ดูแลคุณป้า เพราะว่าคุณป้ามีปัญหาเรื่องของโรค myasthenia gravis เนี่ยนะคะ คนไข้ต้องมีเจาะคอ ต้องดูดเสมหะ ต้องให้อาหารทางสายยาง เป็นอะไรที่หนักพอสมควรสำหรับผู้ดูแล แล้วก็ตัวคนไข้เองนะคะ ในการที่จะรับกลับมาดูต่อที่บ้าน เราก็ได้สอนนะคะ แล้วก็ให้ความรู้ให้คำแนะนำนะคะ ตั้งแต่อยู่โรงพยาบาล ให้อาหารอย่างไร ทำแผลยังไง ใช้เครื่องช่วยหายใจยังไง พอก่อนกลับเนี่ย ก็เตรียมพร้อมนะคะ เรื่องความรู้เรื่องอุปกรณ์ จนกระทั่งคุณลุงเนี่ยพร้อมแล้วนะคะ แล้วก็ถึงให้กลับมาบ้าน
เด่นมากเลยสูงด้วย วันนั้นแต่งงานเนี่ยชุดแต่งงานนี่ในรูปแต่งงานเนี่ย เนี่ย ลุงใส่อย่างกับเรือเลยนี่ใส่อย่างนี้ ของเขาใส่เตี้ยเลยอ่ะเขาก็สูงกว่า
แล้วเวลาถ่ายรูปต้องให้ป้านั่งใช่ไหม
แรกๆก็มีเครียดนะ มีหงุดหงิด แต่เขาทั้งสองเนี่ยให้กำลังใจกันดี นะคะ คุณลุงก็ ก็พยายามพูดนะคะ พูดประคับประคองใจเขาให้ ให้เข้มแข็งกลับมา
อยู่ข้างล่างเอาเอาน้ำล้างมือ
บางทีคุณป้าหงุดหงิดใส่อะไรเงี้ย
ขา ก็จะว่า
คุณลุงเขาก็มาบอกให้เราฟัง
ก็เขาไม่ติดเชื้อที่คนไม่มีทาง
เหมือนกับให้เขาได้ระบายความรู้สึกที่เขาอึดอัดอยู่ในใจ
ก่อนก็ไม่เคยพูดนะ มันก็ญาติสนิทอะเนาะ ญาติสนิทก็ให้คำปรึกษาได้ ไม่ได้มี ความรู้สึกว่าเออ คนไข้คนนี้เป็นคน คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับญาติที่เราคอยดูแลว่าให้คำปรึกษาว่าเป็นอะไรมั่ง ถ้าเราโทรไปนะคุณหนูจะรีบมาเลยว่ามันทำให้ให้เราเราอุ่นใจ เออ ยังมีคนมาคอยดูแล คุณลุงเป็นยังไงมีอะไรเหรออะไรอย่างเงี้ย ญาติเราอาจจะคงก็จะอาจจะปฏิเสธก็ได้ <laughs> อยากให้เขามาบ่อยๆด้วย ช่วยให้เรารู้สึกว่า มีกำลังใจ เป็นก็ว่ามีความมั่นใจแล้วก็สบายใจไง มันขึ้นได้ขนาดนี้เราก็โอ้โหดีใจแล้ว เราก็เดินก็เดียวก็ยิ่งดีใจตบมือกันใหญ่ ไม่หมดหวังแล้วก็ดีขึ้นแล้วนะอีกหน่อยจะบอกจะบอกเลยว่าเอาแม่เดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งด้วยกันนะลุกขึ้นมาเถอะให้ไปช้อปปิ้งด้วยกัน เก่งมากเล
เก่งมาก
ย
เยี่ยมอีกทีสิคะสู้
สู้สู้
สู้สู้
สู้สู้ชูสองนิ้วสองมือสองแขนสู้ตายเงยหน้าสิครับต้องยิ้มด้วย
ยิ้มหน่อยเลยคะอ่ะสู้สู้
โอ้สู้ ถ้าเอาเราพร้อมที่จะกลับมาดูแลเนี้ย ควรจะมาดูแลที่บ้าน ทุกคนก็อยากจะกลับบ้าน บ้านของเรา ที่ที่มันมีแต่ความอบอุ่นมีลูกมี สามีอะไรอย่างเงี้ย กำลังใจมันก็มีมา รัก รักมากเลยเราตั้งแต่แรกแรกแล้วก็เจอเขาก็ ก็บอกปิ๊งตั้งแต่ทีแรกแล้ว รักแล้วก็เป็นห่วงเขาว่าแปลกมันแบบแปลกครับ
สัมพันธภาพในครอบครัวนี้สำคัญมากๆ การให้กำลังใจกัน แม้กระทั่งคำพูด แม้กระทั่งท่าทาง น้ำเสียงแววตา ทุกอย่างในครอบครัวนี้เขามีครบ นะคะ แล้วก็เขาทนได้เพราะว่าเขามีพื้นฐานที่ดี ความรัก นะคะ มันบางทีมันยิ่งกว่าสามีภรรยา มันเป็นทั้งเพื่อน ทั้งคน ที่จะดูแลกันไปตลอดอย่างนั้นนะคะ
ก็ยังคิดอยู่ว่า ถ้าคุณไปหรือผมไปเนี่ยใครจะดูแลคุณนะ คิดอยู่นะคิดอยู่ทุกวันเลย เขาจะมีใครเป็น ดูแลดีเท่ากับเราหรือเปล่าลูกจะดูแลเท่านี้ไหม หรือจ้างเขามาเนี่ยเขาจะดูแลเหมือนกับเราที่เราคอย คอยเช็คอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ย คนเราจะอยู่ด้วยกันก็ได้ก็คือตอนนี้แหละจะดูแลกันเนี่ยตอนนี้ช่วงนี้ ไม่มีไม่มี อย่างอื่นแล้วล่ะ
ตัวกำลังใจจากญาติจากคนไข้ แล้วก็จากเจ้าหน้าที่ที่ไปดูเนี่ยทำให้คนไข้เนี่ยสามารถกระเตื้องขึ้นโดยโดย โดยการให้กำลังใจส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือการดูแลที่เข้าถึง ผมคิดว่าการดูดเสมหะการบำบัดเรื่องของปอดเนี่ย ถ้าไม่มีการทำให้ดู นะฮะแล้วดูขณะที่ญาติเขาทำให้เนี่ยผมว่ามันไม่ work อ่ะมัน มันมันก็คงจะต้องเดี๋ยวก็กลับมาเป็นปอดอักเสบเดี๋ยวก็กลับมาติดเชื้ออะไรเงี้ย นะซึ่งกรณีอย่างนั้นภาวะภาวะอย่างนั้นเนี่ยเสียชีวิตเยอะมากนะฮะจากเรื่องของปอดนะฮะ นั้นในแง่ของการดูแลอันนั้นผมคิดว่าคนดูแลที่ไปดูให้เนี่ย ควรจะได้แต้มมากกว่าหมอหรือยา
พอมีการดูแลต่อเนื่องที่บ้านเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเลยอาจารย์คิดว่าเขาอุ่นใจ และเขามีความรู้สึกว่ามีคนที่จะสามารถให้การช่วยเหลือและให้คำแนะนำแก่เขาได้นะคะ เพราะว่าเราต้องยอมรับว่าผู้ป่วยเนี่ยมาถึงหมอเนี่ยบางทีก็จะหลายขั้นตอนนะคะ กับคนที่เคยไปรู้จักกัน และมีความสนิทสนมกันเนี่ย ก็จะมีความรู้สึกจะขอความช่วยเหลือได้ไม่ได้ง่ายขึ้นนะคะ
ปัจจุบันเนี่ยถ้ามองไปถึงแล้วเนี่ยคนไข้เรื้อรังมีเยอะ แล้วก็แต่ละคนเนี่ยมีปัญหายุ่งยากซับซ้อนมากเลย นะคะ เพราะฉะนั้นคนหนึ่งเจ็บป่วยปั๊บเนี่ย เขาจะต้องกลับไปดูแลต่อที่บ้าน เขาจะทำยังไง เพราะฉะนั้นก็ต้องเกี่ยวโยงว่าเขาต้องมีผู้ดูแล ใช่ไหมคะ แล้วเขาต้องจัดสรรตัวเองให้ได้ จัดการตัวเองให้ได้ เพราะฉะนั้น home care อันนี้จะไปช่วยเติมเต็ม ช่วยให้เขาเนี่ยบริหารจัดการ นะคะ เหมือนกับคล้ายๆว่าไปช่วยให้เขาจัดการในการดูแลตนเองในภาวะที่ซับซ้อนได้
รู้สึกมันมันตัวเองเนี่ยมีมี มีความภูมิใจมีพลังอ่ะมีพลังที่จะทำต่อต่อไป นะคะถึงแม้ว่าเป็นเคสที่มันยุ่งยากมัน อึดอัดมันซับซ้อนอะไรแค่ไหนพอเราทำขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็รู้สึก มันมันมีความมั่นใจมากขึ้นเนาะมาแล้วอันที่สองเนี่ยกำลังใจเราก็มา แล้วเราก็อยากจะทำต่อทำต่อ
วันนี้ยังมีผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ซึ่งต้องกลับไปรับการดูแลที่บ้านอีกมากมาย การดูแลผู้ป่วยอย่างต่อเนื่องที่บ้าน หรือการเยี่ยมบ้าน จึงเปรียบเสมือนแสงแห่งความหวังที่ให้ทั้งกำลังใจ และสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับบ้าน และสังคมโดยรวม